โอ้ยอยากกินแจกได้ไม่ต้องกิน
บัตรที่หมาเจ้าของนี่เอามาให้เทให้ยังกระมัง หมาตัวเองนี่เทให้ยังกระมัง
สวัสดีครับผม ฮะวันนี้ใครอยากซ้อมเข้ามารับให้ทุกแผลครับผมรับให้ทุกแผล นะครับ ฝั่งนี้ก็มีพี่แม็กแล้วก็พี่ออส ป่าเล็ก ฝั่งนู้นไอ้เม่นปานัท แล้วก็ไอ้นัทครับผม อันนี้เป็นเสิร์ฟแปรแลกข้าม ระหว่างตาออสกับตานัท นี่นี่ไอ้ตอมก็อยู่ อ้าวสิบเอ็ดหกโอ้ตายแล้ว อ้าวแพ้ออกไม่ใช่เหรอ
เขาเตะ
เอ๊ะยังไงแก้ก็ยังไม่มีไม่มีราคาข้างนอกเลยโอ้ยน่าเกลียดโมด
นี่เสมอสี่ไปซื้อไปยี่นี่
เบียร์ขวดหนึ่ง
ได้
สิงนะ
สิงเลย
อ่า
เก้นเลยสิงมันน้อย
ลีโอไม่กินโอ้ยลีโอมันหกสิบสิงห้าหกสิบห้า
เฮเนเก้นแปดสิบต้น
ได้เล่น เออนักกินเลย
แพ้ข้ามหมดนะ รักเอ้ยเรารักให้เฉยๆนะ ก็นี่เราก็ยืนข้างนี้ไง
อ้าวเออสรุปแพ้ได้แพ้ได้คาฟรีเหรอ เอาขาหมดโอ้ยใสแล้วแพ้เนี่ยใสปริ้ง เฮ้ย เย้ยเฮ้ย ดีแล้วดีแล้วมง มงยังไงไม่กินตะนัดเอ้ย เอายังไงเอาไงวะ โอ้ เอ้ยมงไม่กินตะนัดนะ
นี่สามสองรอให้อีก
เอาเท่าไหร่สามสองเท่าไหร่
สี่สิบ
เอาไปร้อยหนึ่งสามสอง
อะไรนี่
สามสองไปร้อยหนึ่ง
สองเนี่ยไปร้อยหนึ่งสามสอง
โอ้จะมาสองอะไรตะกร้อฝั่งนี้มีแต่พื้นแน่นๆ ชิบหายแล้ว ไม่เกี่ยวอย่างเดียวเลยวะ ฝั่งนู้นเกี่ยวอย่างเดียวเลยวะ ฮึบ โอ้โอ้โอ้ช่วยกันดีว่ะฝั่งนี้ช่วยกันดีมาก ตะนัดหรือเฮ้ยเฮ้ยสุดยอดเลย เออเฮ้ย โอ้ช่วยกันดีว่ะ แหมไปเกี่ยวหลังเท้ามาอย่างดีแต่ลูกข้ามไม่ได้อะ นี่นี่เสมอดากันเนี่ยเอา เสมออย่าง อะไรพี่แม็ก พี่ ลูกออก ไม่เล่นเหรอราคานี้ไม่เล่นเหรอพี่แม็ก เอาอาจารย์แม็กเสิร์ฟ ออก สิบหายแล้วเปิดยังแตกเมนชง เฮ้บ โอ้โหนมสองแถวนี้ไม่ธรรมดาเนี่ย ตอนนั้น ถ้าชนะนี่ หารสามนะเห็นนักกินคนนึงอ่ะ สองศูนย์ ชงเงือบ โอ้โห น้ำหนักเยอะไปแล้ว โดดไม่ขึ้น สามศูนย์ พี่แม็กแตกไปเนาะ เอ้าโอ้โห ศูนย์สาม หนึ่งต่อสาม เออ <laughs> มันก็ธรรมดาปาเล็กไม่ว่าแต่ปาเล็กอะผมกลับมาจากบ้านยังเตะไม่เป็นเลยแต่ก็ ทำตะออดเลย สามต่อหนึ่ง เฮ้ย โอ้โอ้โห อะไรวะ หนึ่งต่อสาม นัด นัด เวลาซ้อมอะหัดเสิร์ฟในตัวเลย หัดเสิร์ฟไปเลยแต่ก้อนอะอย่าอย่าเสิร์ฟหยอกหัดเสิร์ฟไปเลยในตัวเวลาซ้อม พอเราขาดลูกเสิร์ฟเยอะ เออ <laughs> ออดก็ออดเถอะ สามหนึ่ง อ่ะได้แต้ม
น้องเด็กใครมา ใครมาคนเดียวเหรอ อ๋อ
สี่หนึ่ง มันต้องให้บอกมันให้มันหัดเสิร์ฟเอาแต่ก็มันซ้อมมันต้องเสิร์ฟเต็มที่อยู่แล้ว เวลาเตะจริงมันจะได้เสิร์ฟได้นั่น เว้ย บ้านนมสองเที่ยวนี้ไม่ธรรมดาเลยว่ะ สี่หนึ่ง โอ้โห สุดยอด ดื้อป่ะดื้อป่ะ ดื้อเฮ้ย อ่ะสองต่อสี่สูสีแล้วบาทนี่ ดื้อป่ะฮะ ออดนี่ดื้อป่ะ ย่ามายัง ลูกออก เนี่ยทางพ่อ
ถ้าแต่ตะกร้อได้ยี่สิบบาท
เตะยังไงก็ชนะฝั่งนู้นอ่ะ เอาให้ลองสองร้อยไป ถ้าไม่ใช่ปลาเล็กนี่กินสบายเลยเนี่ยเพเนี่ย จริงนะถ้าไม่ใช่ปลาเล็กนี่ให้ตะนัดไปยืนสามไอ้เม่นชงให้นัดปากกระตายแล้ว
เอาก็ให้ไปก็จะเล่นได้นี่แปดสิบบาทกันเงิน
มัน ไม่อยากกินกัน อืม อันนี้หกสี่เสมอรับหน่อย ได้ใช้นัดมาค่าเสมอรับนะร้อยหนึ่งเร็วมันจะได้แบงหน่อย อันนี้สี่หกเนี่ยเสมอเสิร์ฟ นัด นัดเดี๋ยว เมื่อกี้พี่จับมาแปดสิบเอาไปคนละยี่ โอเค รู้เรื่อง เฮ้ยเม่นก็เนี่ยชงดีด้วยเนี่ย จับอะไรแล้ว ตนัดไปจับสามให้นัดมาข้าม นัดมาข้าม เอาแปดสิบก่อน เดี๋ยวมันจะเสียค่าไฟ เม่นชงให้ไปนัดเลยเม่น เนี่ยตนัดก็ชงได้แต่ก็เห็นไหมเนี่ยชงนี้เรืออะไรอ่ะ ดีดีดี เม่นชงเลยเม่น โอ้โห เออตะนัดเสิร์ฟข้ามมาเลยตะนัดเสิร์ฟมาเลยเสิร์ฟข้ามมาไม่ต้องหยอด เชื่อผม ไอ้เม่นนี่ไงไอ้เม่นไม่ไอ้เม่นมันก็ชงได้เขาบอกใครจะชงไอ้เม่นมันตัวชงอาชีพอยู่แล้ว ใช่ตะปองวะ เออเนี่ย ดื้อป่ะ <laughs> โอ้ยอยู่นะอยู่นะ โอ้ย โอ้โหลูกนี้ตนัดสับข้ามมาก่อนตนัด เดี๋ยวละ แปดหกสูสีละ
เออสามสามเนี่ยผู้ใดชนะอยู่เลย
ตนัดตนัดตนัดให้เม่นจับกลางตนัดอยู่ฝั่งนี้
สามสามผู้ใดชนะผู้ใดแพ้อยู่
เม่นจับกลางเม่น ตนัดเปิดให้เม่นเลย
ชนะบ่เอา
เออเสิร์ฟดีจะตายเห็นไหม
เอาพอดีมา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นั่นแหละเจ้าเสิร์ฟดีแล้วสมัยนี้แหละไม่เหลือหรอก สวย ยอด โอ้ปลาเหล็กนี่หลากหลายวะ สุดยอด เออชงไม่ไม่เหลือไม่เหลือ เดี๋ยวแล้วเม่นเดี๋ยวแล้วน้อง อ่อนกระชงเดียวทางแล้ว สุดยอดเออ โอ้ ไอ้นัดมันไวดีว่ะ
ซื้อแล้วนะ
เออเดี๋ยวเก็บพี่ร้อยหนึ่ง
อ่าโอเคไม่เก็บล็อกผมจะหักเอาหมดเลย
<laughs> ถ้าฟันมันก็ได้ตังค์อ่ะ
อ้าวไม่เป็นไรผมพูดจากมาพอ มันจบข้าวเลย
เหรอ เนี่ย
ก็ไม่มีผลแต่ว่าเฮ้ยพรุ่งนี้ก็ออกโอมานำลาวันพุธก็ได้ไม่เป็นไร บ่อยน้ำลาด้วย
ดีดีดีไม่เป็นไรไม่เป็นไร นี่ดูพญานาคชงเฮิบ พญานาคเปิดชงเองเลยนะถ้าชงได้อ่ะ โอ้ย ช้าๆเนี่ยลูกเสิร์ฟช้าๆเสิร์ฟข้ามมาอย่างเดียวลุง ชงชง นัดกระทืบ เออแค่นั้นแหละ เป็นเสิร์ฟเป็นเสิร์ฟ ขนาดเจ็บขาแล้ว
จริงพี่อ๋อหมดแล้วเหรอ
ไม่เป็นไร ใจเย็น เฮ้ย เฮ้ยลูกแต้มนะลูกแต้มนะ แต้มนะแต้มไอ้นัดกระทืบ เออ นัดน่าจะ แต้มอะไรแล้ว เก้าศูนย์ล็อก เอ้ย ดีแล้วเม่นดีแล้ว ศูนย์เก้าเสิร์ฟไปนะจ๊ะ เม็ดชง สุดยอดชงนี้เหลืออะไรอ่ะโอ้โห มันหลุดแล้ว เฮ้ย อึบ ออก อ่ะสิบต่อสิบ อีกสองแต้มมานี่ โอ้โหเม่น
อ้าวอยากมีเลี้ยงบ่
อย่ามี
ต่อสองหนึ่งเลยเอาบ่
อันนี้เดี๋ยวผมจะขึ้นเอง
ระวังนะระวังนะนัดเม่นพร้อม
เลย
ว่าเม่นมันชงดีว่ะตะกร้อว่ะ
กัดเลย กัดเป็นตัวเตะเลย อยู่แกไม่เพื่อเตะเลย ลูกพี่มันเบิ้งบอลน่ะบอกมาที่เราเบ้น เบ้นหัวแกเบิ้งบอลบอกมันมาดู
<laughs> มันสูงอ่ะมันสูงก็ทำได้เนาะ <laughs> เฮ้ยพี่แม็กกลับบ้านไปแล้วเหรอ พี่แม็ก <laughs> พี่แม็กกลับยัง เออตายแล้ว แก่แล้วนะลุงเนี่ยเออเอาแต้มเดียวเกม หลอดหลอดพี่ออด
รอดเนี่ย
พี่ออด
รอดตะก็รอดเนี่ย
พี่ออดเนี่ยรู้เลยรู้นะรู้ไหมเนี่ย
ตะก็รอดตะก็รอดตะก็รอด ตะก็รอดตะก็รอดวันนึงเนี่ยโอ้ยตะนัดก็
ตนัด
ตา
จับรวยก็ดูหน่อยเลย
ตะก็รอดวันนึงเนี่ย
จับรวยก็ดูหน่อย เออ โอ้ย
เอาเจ้ากล้าเถียงเอาหนาว
อันนี้เนี่ยไรสดผมมีอยู่เนี่ย ออก
เดี๋ยวทั้งสองคนเลยในสนามอ่ะ เดี๋ยวต้องมีออสเสียขาว
เออแมนด้วยอันนี้เขาเห็นด้วยโน่เขายกมือเห็นด้วย
เฮ้ย
เฮ้ยคุณนายวัดจันแม็กรับวะ
ดื้อป่ะ นี่ถ้ามึงเตะอย่างนี้เนี่ยมึงเสียแปดสิบบาทนะก็บอกไว้ก่อนนะ
มันเมนมันเมนทัดได้บอก
เกม